สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทัก คราวนี้เราก็จะมาทำคลิปพิเศษให้กับท่านสมาชิกอีกแล้วนะคะ ในคลิป การเสี่ยงทายในเรื่องของความรักนะคะ เป็นการเว้นวรรคจากการทำนายดวงนะคะ เราก็จะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้กับท่านอีกอยู่นะคะ ส่วนท่านสมาชิกใหม่ที่เข้ามายังไม่ทราบ ก็มีการทำนายดวงคาดการณ์ปี นะคะ ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ หรือว่าใครหาไม่เจอก็ถามมาได้นะคะ ในการทำนายดวงทั่วไปงานเงินความรักสุขภาพ ปีหน้าจะเป็นอย่างไรลงทุนดีไหมจะได้งานไหม จะมีความรักเข้ามาไหมนะรวมทั้งการเจาะความรักโดยตรงเลยนะคะ ในเรื่องของความรัก 12 ราศี นะคะ ปีหน้าจะมี ความรักจะเป็นยังไงจะราบรื่นไหมจะพบกับความรักไหมจะได้แต่งงานไหมไปดูได้นะคะ สำหรับคลิปความรักโดยตรงเลย คาดการณ์ปีอาทิตย์นี้เราก็จะเป็นการเว้นวรรคจากการทำนายก็คือเป็นคลิปพิเศษในหัวข้อที่เราตั้งก็คือ เขารักจริงหรือรักหลอกเขาหลอกเราไหมนะคะในคลิปนี้นะเป็นการเสี่ยงทายด้วยตัวของท่านเอง นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะก็คือการเสี่ยงทายตั้งจิตอธิษฐานนะเลือก กองที่1จะเป็นดาวเล็ก2ดวงกองที่2จะเป็นกุหลาบขาวกองที่3จะเป็นดาวดวงใหญ่ นะเราไม่ต้องทำหลายกองนะคะ เอาแค่3กองพอคลิปจะได้ไม่ยาวมากนักนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะก็คือตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงคนคนนั้น นะเขาหลอกเราไหมเขารักจริงไหมเขาทำไม นะ เป็นอะไรยังไงนะเราอยากรู้ ก็เสี่ยงทายนะคะ ในหัวข้อเขารักจริงหรือรักหลอกนะคะ โอเคนะก็ให้เวลาในการ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ อ่ะก็คงจะได้แล้วนะคะทีนี้เราก็มาดูซิว่า คนที่เลือกกองที่1นี้เป็นอย่างไรบ้างนะไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็ตามนะอย่าเคร่งเครียดนะคะเราดูเพลิดเพลินดูสนุกสนุกไป เพราะว่าเป็นการจับด้วยตัวของท่านเองนะคะ กองที่1มาดูซิว่าเขารักจริงหรือรักหลอก จริงๆแล้วนะคะคนที่เลือกกองที่1เนี่ยเขา คุณอาจจะมองว่าเขานี่เป็นคนเห็นแก่ตัวนะ เพราะว่าเหมือนกับว่า มีเขาก็ยังมีคนอื่น เพราะเขาตัดคุณไม่ได้นะเป็นอย่างนั้น นะก็ตัดคุณยังไงก็ตัดไม่ขาดลืมไม่ได้ลืมไม่ลง คือเขาไม่อยากจะปล่อยคุณไป แต่ใจนึงก็ยังมีคนอื่นอีก บางทีพูดจากันบางทีก็ปรับความเข้าใจก็ไม่เคยเข้าใจกันเลย จะมี มีคนอื่นแล้วก็ยังมีเราอีก เห็นแก่ตัวไหมเขามองคุณอาจจะมองเขาเป็นแบบนั้น นะแต่เขาก็ยังไม่มีวันที่จะตัดคุณไปได้ถึงแม้เขาจะมีคนอื่นอยู่ก็ตามมีปัญหาในทางเลือกอ่ะ เจ็บปวดตัดคุณไม่ได้แต่ไม่ได้หลอกนะแต่เหมือนกับเห็นแก่ตัวอย่างที่ว่านะมันไปจากกันในใจเขาไม่สามารถที่จะ ตัดคุณได้แล้วก็ยังมีคนอื่นเนี่ยมันเลยมองเหมือนว่าเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะ ในเรื่องราวในอดีตต่างๆเขาไม่มีวันลืมนะ ในตัวคุณนะมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหากเขาพูดได้เขาอยากจะพูดว่าอะไร เขาไม่อยากจะทรยศหักหลังคุณนะ เขาผิดไปในลักษณะที่ปันใจทำไงได้เขาหาทางออกที่ดีกว่านี้ไม่ได้ มันก็เลยเหมือนกับการเป็นการเห็นแก่ตัว นะคะสำหรับ เนี่ย มันอีลุงตุงนางไปหมดเลยไม่รู้จะทำอย่างไรจะแก้ไขปัญหาอย่างไรก็แก้ไขไม่ได้มันมืดแปดด้านน่ะ นะไอ้หลอกไม่ได้หลอกหรอกแต่ก็ยังเก็บคุณไว้น่ะในใจยังมีคุณอยู่ยังเก็บไว้แต่ก็ยังมีคนอื่นเนี่ยแต่สิ่งที่เขาทำได้ก็คือพยายามที่จะพูดจาพยายามที่จะสื่อสารให้คุณเข้าใจกับปัญหาที่มันมีทางเลือกอ่ะ มันเหมือนกับการหักหลังคุณ พยายามแล้วนะที่จะแก้ไขปัญหาแต่ยังหาหนทางที่ดีกว่านี้ไม่ได้ว่างั้นเถอะสำหรับ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ นะก็คงไปในแนวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดู นะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะกุหลาบขาว จริงๆเขาอดนะ ความรักเขามีให้กับคุณนะมีความรักมากมายเข้ามาแต่เขายังทนอยู่เพื่อคุณนะ เขายังทนอยู่เพื่อคุณนะแต่เขายังมีคุณนะ มีอะไรเข้ามาเขาต้องเลือก นะ แต่ก็ยังไม่ตัดคุณไปจากใจได้ไหมคล้ายๆกันเลย เนี่ยคือมีตัวเลือกมีคนอื่นเข้ามาประมาณนั้นนะมันมีทางเลือกทางอื่นน่ะคือทางนู้นก็มีทางของเราก็มีใจก็ยังมีเราอยู่นะ คุยกันก็ไม่เข้าใจกันสักที ความรักมากมายเป็นความเจ้าชู้ก็ได้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้มีเสน่ห์ นะคะอาจจะเป็นชาวเมถุน <laughs> นะ แล้วก็ชอบ นะคะ เป็นอย่างนั้น นะพูดกันก็ ไม่เข้าใจเขาก็ต้องทนมีคุณเหมือนกันนะ เขาทนนะเขาเลือกคุณนะเขาไม่ได้หลอก นะแต่ก็ยังมีทางเลือกอีกว่างั้นเถอะ ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดจะให้ตัดทางนู้นก็ตัดไม่ได้จะให้ตัดเราก็ตัดไม่ได้เหมือนกันเลยกับกองนี้ตัดไม่ได้ตัดเขาก็ไม่ได้ตัดเราก็ไม่ได้ แต่ไม่ได้หลอกนะเขามีเหตุผลของเขาอีกละมีแต่เหตุผล <laughs> เหตุผลรอบข้างนะเหตุผลนะเหตุผลสำหรับตัวเขานะแต่กองนี้ยังมองว่า ยังเด่นชัดในลักษณะของการเห็นแก่ตัวคือหักหลังไปแล้วมีแล้วแต่อันนี้มีทางเลือกเขามีเยอะแยะเนี่ย นะ มีความมีเสน่ห์ของเขานะ่ะ อาจจะเป็นต่างวัยนะกองที่สองเนี่ย เขาพยายามที่จะเลือกหนทางที่ดีที่สุด เนี่ยหนทางเขาพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดพยายามประคับประคองพยายามพูดให้ดีที่สุด ก็ยังมีคนอยู่อะนะก็ไม่ได้หลอกแต่ก็ยังมีคนอื่นแล้วก็ตัดไม่ได้อีก จะให้ทำไงอ่ะเขาลืมคุณไม่ลงลืมไม่ได้ ไม่ได้หลอก <laughs> เนี่ย ไม่อาจลืมได้ เป็นอย่างนั้น นะกองที่สองก็ไม่ได้หลอกแต่ก็ลืมคุณไม่ได้แล้วก็ ตัดไม่ได้ลืมไม่ได้ทางนู้นก็ลืมไม่ได้เหมือนกับมี สองจิตสองใจอยู่ในใจนะมีสองคนนะมีสิ่งที่เขาเลือกแต่คนนี้นะ มีเสน่ห์นะมีมามากเข้ามาชอบมาอะไรเนี่ยแต่เขาก็ยังมีคุณอยู่แต่ก็ไม่ได้หลอกอ่ะก็ยังมีเก็บคุณไว้อยู่อ่ะ ประมาณนั้นนะคะสำหรับ คนที่เลือกกองที่สองนะ ทีนี้เราก็มาดูซิว่า กองที่สามจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ อันนี้รักจริงนะรักจริงหวังแต่ง รอเขาหน่อยนะเขาไม่ได้หลอกคุณหรอกเขาอยากเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณเนี่ยเป็นคู่หรือเป็นคู่ที่ดีเป็นรักแท้ของเขาคุณน่ะเขาไม่ได้หลอกคุณเลยเขามีความหวังอ่ะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ในการพูดจานะ คนคนนี้กองนี้นะ เขาไม่ได้หลอกคุณคุณเหมือนกับเป็นคู่ของเขาอ่ะนะ แต่รอเขาหน่อย เขาพอใจในตัวคุณมากเหมือนเป็นรักแท้ของเขาเข้ามาว่างั้นเถอะ อยากมีคุณ คนอื่นไม่สนหรอกมีคุณคนเดียวนี่แหละ เนี่ยอยากพูดอยากคุยมากอยากสานสัมพันธ์ไปมาก นะ แต่เขาแบบเหมือนกับว่าคุณน่ะเป็นคนที่ชอบขี้เหวี่ยงหน่อยอารมณ์หงุดหงิดง่ายเขากลัวตรงนี้ไง เนี่ย ใจเย็นๆลงได้ไหมขอให้มีเหตุมีผลมากขึ้นได้ไหม สิ่งที่เขาต้องการ ขอให้คุณมีเหตุมีผลหน่อยอย่ามีอะไรก็เหมือนจะต่อว่าเขาตลอดหรือก็เหวี่ยงใส่เขาเงี้ยขอให้คุณมีสติเนี่ยเขาอยากให้คุณมีสติมากขึ้นนะในการที่จะคบหากันขอให้เชื่อใจเขาเขาไม่ได้หลอก คุณเป็น จะมองว่าเป็นเนื้อคู่ก็ได้นะเป็นคู่ครองที่ดีสำหรับเขาเนี่ย ใจเย็นๆรอเขาหน่อยเนี่ย ขอให้มีเหตุมีผล เขาอยากคือถ้าเขาทำได้เขาจะทำเขาเรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตูนะทำในสิ่งที่มันถูกต้อง นะคะก็มีอย่างเดียวที่เขาอยากให้ขอร้องคุณให้เชื่อใจเขาหน่อย อย่าดุอย่าด่าอย่าว่าเขาเลยอย่าหงุดหงิดใส่เขาขอให้มีสตินะคะ เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า เอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้างตัวเขาน่ะประมาณนั้นน่ะแต่เขาเป็นคนมองคุณแล้วก็คือใช่เลยคุณนั่นแหละ นะเขาไม่หลอกคุณหรอกเหมือนกับเขา อาจจะมีปัญหากันแบบทะเลาะกันบ้างนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่มีสติขอให้มีสติในการพูดกับเขาหน่อยอย่าดุเขา เขาก็ยิ่งเป็นคนเอาแต่ใจอยู่ เนี่ยมันเขาอยากจะประคับประคองคุณไปอ่ะ นะอยากเป็นการเริ่มต้นที่ดี สำหรับเราสองคนอะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้หลอกนะอันนี้เด่นชัดเลยไม่ได้หลอกคุณ อยากมีคุณอยากมีคู่อันนี้ก็ไม่ได้หลอกเหมือนกันแต่มันมีเหตุผลนะมีคนอื่นหวงไว้อยู่ ไม่ลืมตัดไม่ขาดลืมไม่ลงอันนี้ก็เหมือนกันตัดไม่ขาดลืมไม่ลงเหมือนเห็นแก่ตัวเนี่ยนะ ประมาณนี้แต่คนนี้เหตุผลเยอะแต่คนนี้หักหลังไปแล้วกองที่หนึ่งเนี่ยแต่ก็ยังมีคนอยู่ลืมไม่ได้ ยังพยายามที่จะประคองไว้กองที่หนึ่งนะคะโอเคนะคะก็คงประมาณนี้นะสำหรับหัวข้อ เขารักจริงหรือรักหลอกนะ ก็คือ ประมาณที่ทำนายไปแล้วแต่ ในการเสี่ยงทายของแต่ละคนนะคะ หวังว่าท่านสมาชิกคงจะ มีความสุขนะคะ ชอบกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกันต่อนะคะจะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆมาฝากท่านอีกในคราวต่อไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ